เริ่มเลยนะอ่ะเป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่นาย
ดีมากครับ เขาเป็นคนน่ารักสำหรับผมนะ
อ่า
คือเขาเป็นคนสุภาพแล้วจริงใจ
อ่า
อ่า ไม่ว่าเราจะมีเรื่องอะไรเขาจะ
เฮ้ย
ให้คำแนะนำเราได้
อืม
ก็คือซึ่งกันปรึกษาซึ่งกันและกันงี้เหรอ
ใช่ครับ เรื่องรถ เรื่องบ้าน เพราะเราเราทำบ้านเวลาไล่ๆกันและเราชอบรถเหมือนกัน
เออ
อ่า
ครับผม
อันนั้นเรื่องอะไรอีก
เรื่องหัวใจด้วยไหม
เรื่องหัวใจด้วย
ปรับปรับทุกข์กันไหมปรับทุกข์กันไหม
ปรับทุกข์
คือคือไม่ไม่เชิงปรับทุกข์ฮะ แต่ว่าวันที่เรามีทุกข์เนี่ย
เออ
ด้วยความที่เขาเป็นพี่ชายอ่ะเขาไม่มีทางปล่อยให้น้องทุกข์อยู่แล้วเขาก็เข้ามามาปลอบเรามาอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เออ
ยังไงบ้างวิธีของพี่นายนภัสมาบีบมือเรามา
เขาเขาเขาจะจับมือเราด้วยความน่ารักของเขานะ จับมือเราแล้วก็น้องครับ สู้ๆนะพี่
อ๋อ
ร้องไห้ไหม
น้องครับน้องน้องครับ
ร้องไห้ไหมเราอะ
เออผมไม่ร้องแต่เหมือนพี่นายจะร้อง
เอา
หมายถึงอันนี้เรื่องเรื่องเราอยู่ใช่ไหม
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยแต่เขาจับมือผมจริงๆแล้วเขาบอกว่าน้องครับ สู้ๆนะ ยังไงก็ตาม เดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับอะไรเงี้ยเขาเขาน่ารักมากเขาน่ารัก
แล้วพอถึงเป็น part ของพี่นาย
แล้วพอผ่านไป พอวันนี้อ่า
เออเขามือไพ่หลังผมก็จะกุมอยู่แล้วผมจะกุมเขาเอามือหลบงี้
อ่า
ก็เลยไม่ทัน
เออ
ไม่ ไม่ไม่หรอกแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจในฐานะน้องครับผมใช่ครับ
อ่าเห็นเมื่อกี้บอกว่า เหมือนว่าเป็นเพื่อนกันรู้ทุกเรื่องปลอบใจกันทุกเรื่องมันคือคล้ายกันหมดไหมเหมือนในเรื่องเลยไหม
ชีวิต
คล้ายๆคล้ายๆครับผม
เหมือนชีวิตจริงช่วงนี้เหมือนกันในหนัง
ก็ก็ประมาณหนึ่ง
<laughs>
อ่าใช้คำว่าในช่วงเขาอ่าทุกข์ใจ
เออ
เราก็ไม่เคยหนีหาย
อ่า
อืม
ก็มีอะไรก็โทรมาหรืออะไรเงี้ยครับผม
โอ
อ่ะแล้วเราแล้วเราให้กำลัง
ก่อนก่อนถึงก่อนถึงการก่อนถึงการจับมือเราได้มี inbox ไปให้กำลังใจหรือว่ามีไลน์ไปบอกเขาไหม เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เราก็ บอกคำเดียวฮะ
บอกว่า
สู้
สู้ๆนะ
โอ้ย
มันย้อนกลับไปค่ะ
ๆเพราะผมก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่
โอ
เออจากเหตุการณ์นี้มันทำให้เราสนิทกับเขามากขึ้นเลยไหมเหมือนแบบมันเป็นมันคนหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
้
ใช่ครับใช่ครับครับผม
เราเราเขาเราเขาว่าไงพอเราบอกสู้นะ
เขาบอกขอบคุณครับเขาขอบคุณใช่ครับ
เหมือนมองตาแล้วรู้ใจไหมช่วงเนี้ย
ใช่ใช่ครับเมื่อกี้ก็ไปนั่งมองตากันอยู่ในห้อง
โอ้ย
เขาถอด
มอง
ไม่ได้
แว่นเหรอ
ยังไง
ว่าจับมือร้องไห้นะ
เขาถอดแว่นไหม
เขาถอดแว่นไหม
อะไรครับ
เขาถอดแว่นไหม
เขาไม่ถอดเราถอด
อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างสภาพจิตใจเรา
อ่ะแล้วเราตอนนี้เราเป็นไงบ้าง
ดีดีดีครับดีแล้วครับดีดีครับ
เออ
ยังแอบร้องไห้อยู่ไหม
ก็ถ้าแอบพี่ก็ไม่รู้หรอก
อ่า
ครับ ดีครับมีมีทั้งดีแล้วก็ทุกอย่าง บางเรื่องอาจจะดูเหมือนไม่ดีแต่ข้อดีคือเราก็ได้ประสบการณ์ชีวิตในในครั้งนี้ใช่ครับครับผม
มันเยียวยาตัวเองยังไง
สำหรับผมการทำงานการอยู่กับเพื่อน
เออ
การอยู่กับครอบครัวช่วยได้เยอะ
อืม
ครับผม
มันเรียกรอยยิ้มตัวเองกลับมาได้ได้
ใช่ครับแล้วก็พยายามคิดอยู่ตลอดว่าต้องมีความสุขเป็นของตัวเองให้ได้แล้วอะเราแบบเราต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้แล้วจริงๆอะไรเงี้ย
เรียกว่าตอนนี้ move on ได้แล้วเนาะ
อื
ยังยังไม่สนิท
ม ยังไม่สนิทใจครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ศูนย์จุดโอ้ยัง
เอาเอาไปสักแปดสิบยี่สิบแล้วกัน
อ่า
แปดสิบ
แปดสิบคือ move แล้ว
เราอยู่ตรงไหน
move แล้วแปดสิบ move แล้ว
อ๋อโอเค
ตกใจนะว่ายี่สิบ
move แล้ว แปดสิบแปดสิบ move แล้ว
จริงๆด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ
ณวันนี้มันต้องอยู่คนเดียว
ไม่ได้ยังไง
มันต้องยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาไม่สิ่งที่มันขาดหายไป
ถ้าพูดก็
ร้องไห้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
ไม่รู้ว่าจะว่าถ้าพูดก็ไม่รู้จะดูเหมือนเรียกร้องอะไรไหมนะแต่ว่าโอเคผมจะพูดแบบลูกผู้ชายแบบตรงไปตรงมา
เออ
ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม
สิ่งของของเขาชั้นสาม
ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่ะ
ตัวเขาแค่ไม่อยู่
อ๋อ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะให้มันยังอยู่เหมือนเดิม
แต่เขาอยู่ในในความความทรงจำเราแล้วก็อยู่ในความคิดถึงของเราตลอด
อ่ะ แสดงว่าคำว่า move on ใช้กับเราไม่ได้
พยายามจะมูฟไม่ได้ครับเพราะว่า
กลม
เราจริงๆเราไม่ค่อยอยากอยากอยากพูดถึงเรื่องอดีตแล้วเพราะว่าเราเราก็เราให้เกียรติเขาด้วยแหละเรา
เดินหน้า
อ่าอ่า
ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงแล้วอะไรเงี้ยเราเราไม่รู้ละ
ยังยังได้
เพราะเพราะนั่นคือชีวิตของเขาละ
ไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามสภาพจิตใจเราอะสภาพจิตใจ
แต่เวลายิ่งเห็นมันจะยิ่งคิดถึงไหมอะคะ
ครับ
เรามันแค่ไหนอะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้แต่วันนี้ต้องอยู่คนเดียวไม่มีเขาแล้วเราก็ยังเก็บทุกอย่างเหมือนเขาทำไมเรา เลือกจะอยู่บรรยากาศอย่างนี้
รักแหละ
อ่ะ
ครับคำเดียวครับแต่นะ เรารู้นะว่าเราควรรักเขาแบบไหนแล้วนะ
อืมอืม
อ๋อ
อ่าไม่ไม่ใช่ว่าไปรักแบบ อันนั้นมันมันไม่ใช่หน้าที่ของเราละ
เออเออ
อ่า
ใช่ใช่เราก็รักในแบบของคนที่คอยหวังดีกับเขาแล้วกันครับ
เป็นห่วง อ่า ได้ติดตาม
ยังยังได้คุยกันอยู่ไหมคะยังได้คุยกันอยู่บ้างไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยครับใช่ใช่
ได้ดูไอจีได้ดูอะไร
ส่องเขาอยู่ไหม
อ่าไม่กล้าส่องครับ
ไม่กล้าส่อง
อ๋อ
เราว่าเราโตขึ้นแค่ไหน
ก็ก็โตขึ้นครับโตขึ้นเยอะอยู่ครับ
อ้าวแล้วอาไทยเยียวยาตัวเองยังไง
ทำงานแหละพี่ทำงานอยู่กับเพื่อน อ่าให้ได้นานที่สุดก่อนเข้าบ้านอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่ายังอยู่คนเดียวแล้วมันจะ
ใช่ครับ
comeback ใครแอบแบบของทิ้งไหม
แต่แต่ในพื้นฐานของเราเราไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ครับ ก็ผมอยู่แค่อยู่กับกิจกรรมที่ตัวเองทำอ่ะ
อืม
แทงสนุกกับตีกอล์ฟ
อ๋อ
ใช่ถ้าสมมติว่าเลิกงานเร็วผมก็จะเข้าไปแทงสนุกกับเพื่อน แล้วจนง่วงอ่ะผมกลับบ้าน
ไปกับหากิจกรรมไม่ให้ตัวเองว่าง
แต่เวลาเข้าบ้านไปก็เห็นของเขาวางอยู่ทุกที่ไงภาพมันก็กลับมา
ใช่ ผมว่าหลายคนเป็นไม่ใช่แค่ผมหรอกต่อให้ง่วงแค่ไหนกลับไปถ้ามันมีอะไรในหัวมันก็นอนไม่ค่อยหลับหรอก
อืม
อ่า
อ่ามันก็จะมีคิดอะไรของมันไปเรื่อยแหละครับ
งั้นเราก็นอนที่โต๊ะสนุกเนาะ
พยายามแล้วเขาไม่ให้นอน ผมขอนอนข้างใต้ด้วยเขาบอกก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
ตอนนี้เราสร้างตัวหรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองยังไงบ้าง
เอ่อตอนนี้พยายามสร้างสร้างความมั่นคงให้ที่บ้านและก็สร้างอนาคตให้ตัวเองครับ
อืม อืม
ยังไงบ้างคะเล่าให้ฟัง
ทำงานเก็บตังค์ให้ได้เยอะที่สุด
กล้ากล้าจีบใครใหม่ไหมคะตอนนี้
ครับ กลัวกลัวกลัวอยู่ครับยังยัง
ยังยังกลัวอยู่
ยังกลัวอยู่
ใช่ใช่ยังกลัวอยู่
ก็คือต้องเว้นก่อน
ใช่
มีมีเพื่อน
ผม ผมมันกลายเป็นกลัวจริงๆนะผมไม่รู้ใครเป็นไหมแต่ว่าผมว่าพอมันเจ็บมากๆมันมันกลัวนะ
เออ
ไม่กล้าเริ่ม
พี่ ใช่ใช่
มีมีเพื่อนแบบแนะนำไหมเอ้ยลองคุยกับคนนี้สิลองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยผมเพราะว่าผมก็ไม่มีเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนน้อยใช้คำว่าเพื่อนน้อย
ก็เลย ใช่ใช่เพื่อนน้อยด้วยครับก็เลยไม่มีใครแนะนำ
เออ
แล้วเรามีคิดคิดแบบว่าต่อยอดแบบยังไงบ้างไหมคะแบบว่าเหมือนสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วครอบครัวต่อยอด
ผมอยากทำธุรกิจเร็วๆนี้พี่แต่แต่เกี่ยวกับของกินนี่แหละแต่ยังไม่อยากบอกว่าคืออะไรนะแต่ว่าเร็วๆนี้เกี่ยวกับของกินนี่แหละครับ
จะปล่อยเมื่อไหร่
อ่าอาจจะแบบสิ้นปีครับ
แต่ก็วางแผนอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะ
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะไทย
ขอบคุณครับ
อะไรถ่ายรูปก่อนลูกอ่ะนะอ่ะ
ครับ